สวัสดีชาวโลก วันนี้จะมานำเสนอ Crius ตัวใหม่ล่าสุด limited สีเหลือบปีกแมงพับ ดูความงาม ถ่ายเองทำเองนะครับ อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่ จานหน้า2ใบเฟืองหลัง10 speed ตีนผีเป็น SRAM นะครับ ชุดแต่งเป็น Litepro ทั้งคัน ออปชั่นเพียบ ราคาเบาๆ 16,900 หรือ 17,000 ทอน 10 บาท นี่ครับ งามบองามบอ มาดูรายละเอียดนะครับ ว่ามีอะไรมั่ง มือเบรก litepro แฮนด์ litepro ถ้วยคอเบลลิ่ง litepro ดูสีความงามของสีครับ นี่ เป็นยางทางเรียบนะ ยางโคเจ็กนะครับ นี่ครับ พร้อมซิ่งพร้อมซิ่ง ดูสีก่อนดูสีก่อน จานหน้า2ใบนะครับ ขึ้นเขาสบาย ชุดแต่งจะเป็น litepro เกือบทั้งคันนะครับ นี่ งามบอ นี่หลักอานตัวเบานะครับ litepro เบาะก็เป็น litepro นะครับ นี่เบาะ ผู้หญิงนั่งสบายผู้ชายก็นั่งดี เฟืองหลัง10 speed ตีนผีเป็น SRAM นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ SRAM ครับ เดี๋ยวผู้ช่วยช่วยมาหมุนจานหน่อยครับ หมุนจานแล้วเข้าเกียร์ด้วย ผู้ช่วยเร็วๆหน่อยครับ ลูกค้ารออยู่ประมาณตอนนี้100,000 กว่าคน ผู้ช่วยทางนี้ผู้ช่วย สับเกียร์ให้ลูกค้าดูหยาบๆหน่อยนี่ หมุนขึ้นเฟืองหลังเลยใหญ่ๆเลย ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ปั๊บทีนึงเอาพี่ขาโชว์ลูกโม่ดังหน่อย เสียงเต็มๆครับ เอาเทสไป นี่ เชียนเกียร์กลับ เอามือไม่ถึงมือไม่ถึง เอาเร็ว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  กดเลย นี่ดูความนี่ครับ นี่โปรล้อเล็กนะครับนี่โปรล้อเล็กเลยนะคนนี้ นี่ ดูความงามครับดูความงามครับดูความงามของสีความงามของสี โอเคครับขอบคุณมาก ดูการตีครับ ราคานี้นะครับ 17,000 ทอน 10 บาท สุดคุ้มสุดคุ้ม ดูสีดูสี Crius ครับ มาดูตัวเป็นๆได้ที่ร้านนะครับ tyrobike ครับ อยู่ที่ฟุกเซียนนะครับ ตัวนี้เป็นคอ2ชั้นนะ ตัวเก่าเป็นชั้นเดียวนะครับ น้ำหนักประมาณ9กิโลปลายๆครับเพราะตอนนี้มีเพิ่มคอ2ชั้นมา แล้วก็เฟือง10 speed ครับ นี่ เฟืองนะแนะนำนะครับ ไปอัพใหม่ได้นะ ใส่เป็นสัก11 40นะ ขึ้นเขาเนี่ย สบายเลย ครับ
หากสนใจสามารถติดต่อได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยจ้า